วัสดีค่ะ วันนี้น้องนิวจะมาเขียนหนังสือให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แม่ให้ดูหนังสือก่อนหนังสือเล่มนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปนะคะ C1 B2S นะคะ ก็จะเป็นลักษณะหนังสือใช้ปากกาไว้บอร์ดนะคะ เขียนนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ พอเขียนแล้วก็เราก็ลบออกได้นะคะ ก็จะมีกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยหลายหน้าเหมือนกัน ก็จะมีเนื้อภาพสีสดใสนะคะ แต่ว่าน้องนิวจะชอบเขียนด้านหลังมากอ่ะเดี๋ยวนิวเขียนด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นหมวดรวม รวมนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ลองดูค่ะว่าเด็กๆในวัย2 ขวบกับอีก9 เดือนนะคะ ก็เขียนหนังสือตามเส้นรอยปะนะคะเผื่อใครสนใจก็แนะนำลองไปดูที่ร้านหนังสือได้นะคะ ค่ะ ลากลงมาค่ะ ต่อไปขอไข่
ข้อไข่เป็นพ่นกอไก่อะ
ขอไข่เป็นเพื่อนกอไก่ <laughs> ขอไข่เป็นลูกของกอไก่ไงคะ
นิ้วเจี๊ยบ
ใช่ เป็นลูกของลูก เป็นลูกเจี๊ยบไงคะ เป็นลูกของไก่
เรื่องของไก่ลูกเปียบไง
ใช่ค่ะ ไก่มันจะออกไข่มันร้องยังไงคะ
เอ็ดเอ็ด
ใช่เหรอคะ ตัวที่มันจะออกไข่แม่ว่ามันร้องกระตากกระตากนะ
เรียกว่าลงกระตากกระตาก
อ๋อค่ะ คอควาย
ไก่ผู้หญิงลงเอ็ดเอ็ด
คอควาย เยี่ยมมากค่ะ ค่อยๆลากไปนะคะ เยี่ยมมากว้า
นี่หัวยักยัก
ว หัวอยากเยี่ยมมากเลยค่ะ คอคนก่อนค่ะปากกาเมจิกในเล่มจริงๆก็จะมีแถมนะคะ จะเป็นเล่มผอมๆนะคะ แต่อันนี้ด้ามนั้นหายไปแล้วค่ะ ก็เลยซื้อไว้บอร์ดแท่งอื่นนะคะ มาใช้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องนิวจะเขียนหนังสือต่อแล้ว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบา
บาย
ย สวัสดีค่ะ ค่ะ